หรือ Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิดจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต Innovative Spirit Futuristic Vehicles จัดโดยบริษัทสื่อสากลจำกัด ณ อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดงานมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายเอกนัฏ ร้องพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดงาน ร่วมด้วยนายขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงาน นายชลัชชัยประพัฒน์พงศ์และคุณชมัยพรประพัฒน์พงศ์รองประธานจัดงาน ท่ามกลางเหล่าผู้บริหารบริษัทรถยนต์ จักรยานยนต์ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติคับคั่ง ภายในอาคาร Impact Challenger หนึ่งถึงสาม พื้นที่กว่า หกหมื่น ตารางเมตร จัดแสดงรถยนต์ สี่สิบสอง ผู้ผลิตจาก เก้า ประเทศ จักร